มีหลายคนชอบมองว่าเด็กติดเกมอ่ะมันไม่มีอนาคตหรอก แล้วผู้ใหญ่ก็ชอบมองว่าเด็กติดเกมอ่ะเป็นเด็กที่ไม่ฉลาด เป็นเด็กที่โง่ แล้วพวกคุณเคยถามพวกเขาหรือยังว่าทำไมพวกเขาถึงติดเกม ทำไมพวกเขาถึงเล่นแต่เกม ที่พวกเขาติดเกมที่พวกเขาเล่นแต่เกมอ่ะ ก็เพราะว่าโลกแห่งความเป็นจริง มันไม่เคยทำให้พวกเขามีความสุข พวกเขาถึงหนีมาอยู่ในโลกออนไลน์